ครับสวัสดีครับคุณพิจารณ์สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ท่านนายกชายเชิญแถลงข่าวเลยครับเล่าให้พี่น้องฟังแล้วก็ประกาศเป็นเจตนารมณ์ของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสงขลาเชิญครับท่านนายกชายครับ
ครับ ครับก็สืบเนื่องจากบริษัทสยามไฟเบอร์บอร์ด นะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ปล่อยน้ำเสียลงคลองอุตภเปาผมว่าไม่ใช่ลักลอบนะครับเจตนาท้าทาย พี่น้องชาวสงขลาผมมากกว่า นะครับเพราะว่าปล่อยแบบเปิดเผยและต่อเนื่องมายาวนาน นะครับ คราวนี้มาลงคลองอุตภเปาครับ ระหว่างทางตั้งแต่คลองอุตภเปาจนไปถึงทะเลสาบสงขลาเนี่ย ทั้งสองฝั่งคลองนี่ใช้น้ำประปา นะครับน้ำกินน้ำใช้อุปโภคบริโภค ก็น้ำดิบเอามาจากคลองอุตภเปานะครับผลที่ตามมาก็คือ พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ผมเนี่ยต้องตายผ่อนส่งครับ เพราะมีสารพิษ มีเชื้อโรคอยู่ในแม่น้ำที่บางครั้งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นอกจากนี้ระบบนิเวศครับสัตว์น้ำจำนวนมากสูญพันธุ์นะครับ ที่สูญพันธุ์ไปก็จำนวนมากแล้วที่อยู่ที่มีสารพิษอยู่ในตัวปลาแล้วพี่น้องประชาชนเอามาบริโภค ก็โดนอีกประตูหนึ่งครับ สุดท้ายน้ำเหล่านี้ครับไหลไปสู่ทะเลสาบสงขลา พี่น้องรอบทะเลสาบสงขลาก็ทำอาชีพประมง นะครับ วันนี้ผลก็คือทำให้ปลาสัตว์น้ำตายไปเป็นจำนวนมาก น้ำในทะเลสาบก็เริ่มตื้นเขินขึ้นมาเรื่อยๆเพราะตะกอนจากน้ำเสียเหล่านี้ครับ ทีนี้ผมอยากกลับเรียนกับพี่น้องว่าจังหวัดสงขลาเราเป็นจังหวัดแรก และเป็นจังหวัดเดียวของประเทศไทยนะครับที่เรามีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัด นะครับหน้าที่หลักของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือ รักษาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลา ทำไมผมต้องใช้คำว่าเอกราชทางสิ่งแวดล้อม เพราะว่าผมอยากสะท้อนไปถึงรัฐบาล ทุกรัฐบาลนะครับในสภาผมก็เคยพูด นะครับเราให้ความสำคัญกับเอกราชเหนือดินแดน เราซื้ออาวุธซื้อยุทโธปกรณ์ปีหนึ่งจำนวน หลายหมื่นล้านนะครับ ถามว่าวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยตายด้วยสงครามบ้างไหมไม่มีเลย แต่เราตายด้วยสิ่งแวดล้อม เราตายด้วยโรคมะเร็ง วันนี้ชั่วโมงหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า8คนแล้วครับ สรุปว่าเราตายด้วยโรคมะเร็งเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งประมาณ200คนหนักกว่าโควิดอีก เรามากลัวโควิดเวลานี้แต่ เรื่องสิ่งแวดล้อมเสียหายสิ่งแวดล้อมเป็นพิษร้ายแรงกว่าโควิดอีกหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเหตุการณ์เกิดอย่างนี้นะครับเมื่อวานเราก็ได้ประชุมกันว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้สุดท้ายพี่น้องชาวสงขลาเราอยู่ไม่ได้ เมื่อก่อนเราตกลงกับโรงงานว่าโรงงานอยู่ได้ชาวสงขลาผมต้องอยู่ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับแสดงว่าโรงงานอยู่ได้แต่ชาวสงขลาผมเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะทุกคนมีความเดือดร้อนหมด พี่น้องในอำเภอหาดใหญ่เขาไม่ได้ ร่วมก่อกรรมกับโรงงานนี้เลยแต่เขาต้องมานั่งรับกรรม พี่น้องรอบๆทะเลสาบสงขลาก็ไม่ได้ก่อกรรมอะไรกับโรงงานนี้เลยแต่เขาต้องมานั่งรับกรรม ถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดความยุติธรรมกับพี่น้องชาวสงขลาหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นผลของการประชุมเมื่อวานนะครับว่าเราต้องเอาเรื่องนี้เนี่ย มาต่อสู้ให้อย่างจริงจังนะครับเราก็เลยขอมติในที่ประชุมเมื่อวาน ผลของมติ ออกมา ได้4ข้อครับ คือข้อที่1คณะกรรมการเนี่ยเราไม่มีอำนาจในการปิดแต่เราจะเสนอให้ผู้ที่มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สั่งปิดโรงงาน สยามไฟเบอร์บอร์ดได้นะครับนั่นคือประการที่1ประการที่2เราต้องตั้งทนาย ซึ่งวันนี้ผมได้ติดต่อทนายแล้วได้ทนายเชิดเกียรติเมธีรักษ์ นะครับ มาเป็นทนายฟ้องดำเนินคดีอาญา ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยเพราะพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาเสียหายนะครับ ประการที่3เราต้องทำหนังสือนะครับ ไปให้ทุกประเทศ ที่เป็นคู่ค้ากับบริษัท สยามไฟเบอร์บอร์ดนะครับให้รู้ว่าต้นทางของสินค้าที่ผลิตสินค้าเหล่านั้นนะครับสร้างมลภาวะสร้างความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมให้กับ ท้องถิ่นให้กับพี่น้องประชาชนชาวสงขลานะครับเราทำเป็นหนังสือ ทั้งภาษาไทยภาษาจีนทั้งภาษาอังกฤษนะครับแพร่กระจายออกไปทั่วโลก แล้วประการสุดท้ายนะครับต้องกราบเรียนเชิญพี่น้องชาวสงขลาทุกคนร่วมกันประณาม นะครับ จัดงานวันประณามโรงงานเหล่านี้ครับ เพื่อไม่ให้โรงงานร้ายเหล่านี้มาสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนชาวสงขลาผมอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะลงมาในพื้นที่ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับไปดูรายละเอียดไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเพราะทราบมาว่า ก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียก็สร้างมลภาวะทางอากาศ มาโดยตลอด พี่น้องมีความเดือดร้อน อย่างกว้างขวางนะครับเพราะฉะนั้นอยากกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนว่าเราต้องเริ่มต้นแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ปกปักรักษา ผืนแผ่นดินตรงนี้ไว้นะครับ ก็ลูกหลานเราไม่รู้จะอยู่ยังไงในอนาคต นั่นคือผลของ การประชุมเมื่อวานนะครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับในฐานะที่เป็นสสนอกจากเบื้องต้นในพื้นที่อุตสาหกรรมจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดนายกชายเป็นสสสงขลาอยู่ด้วยจะนำเรื่องนี้เข้าสภาจะนำเรื่องนี้เข้าไปยัง รัฐมนตรีเพื่อ กลุ่มนายทุนอาจจะไปวิ่งเส้นใหญ่อาจจะวิ่งรัฐมนตรีอาจจะไปวิ่งข้างบนจนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้มีปัญหามาตลอดเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยนายกชายจะแก้ปัญหานี้อย่างไรในฐานะที่เป็นสส
ก็ตอนแรกเราว่าเราจะประนามโรงงานนะครับแต่ถ้าข้าราชการไปร่วมด้วยเราก็ประนามเปิดเผยนะครับและก็แฉ นะครับผมเชื่อว่ารัฐมนตรีคงไม่กล้าที่จะมาปกป้อง นายทุนที่ ถือว่าชั่วนะครับผมใช้คำว่าชั่วหยาบไปนิดนึงแต่ว่าเมื่อมาทำร้ายพี่น้องประชาชนผมเหมือนเป็นฆาตกร ผมก็ต้องประนามว่า นายทุนเหล่านี้เป็นคนชั่ว ถ้ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งไปปกป้องคนชั่ว แสดงว่ารัฐมนตรีนั้นก็ต้องชั่วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวผมอาจจะต้องไปเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับเรียนท่านว่าท่านลูกต้องอาจแต่ต้องมาดู ด้วยตัวเองต้องแก้ไขด้วยตัวเองด้วยนะครับไม่เป็นไรครับคุณวิชาญเดี๋ยวผมต้องพูดในสภาด้วยเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณมากครับนายกชายนะครับสสเดชอิศม์ขาวทองนะครับที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังมายาวนานและก็ต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณวิชาญขอบคุณมากครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ